สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อีกเสียงหนึ่งสิเร็ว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  เอาอีกเสียงหนึ่ง สวัสดีค่ะ เร็ว เร็ว
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม อีกเสียงหนึ่งเสียงเด็กเสียงเด็กเร็ว เอาเสียงเด็กๆเอาเสียงเด็กดิ
สวัสดีครับ
เอาเสียงเด็กผู้ชายอะ เร็ว เสียงเด็กผู้ชายอะ เร็ว ทอง ทอง ทองจ๋า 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 ทอง ทองจ๋า
สวัสดีครับ
เออเยี่ยมครบแล้วเสียงเด็ก <laughs> เออเก่งมากเลย อีกทีอีกทีปิดท้ายเร็ว สวัสดีค่ะ เร็วเร็วเร็วปิดท้ายเร็ว
โยลูก มานี่ มารู้จักคุณอาเขาหน่อยเขาไม่ให้เขาลงเพิ่มคนหนึ่งต่างหาก
ทองจ๋า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ทองจ๋า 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 ทองจ๋า